ที่สวนสาธารณะเพชรปุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ดร.เสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานดนตรีในสวนปีที่ 8 โดยมีดร.วิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นางจิรารัตน์มีงามผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรองนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาปลัดเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ร่วมพิธีเปิดมีประชาชนจำนวนมากร่วมชมกิจกรรมทั้งนี้เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้กำหนดจัดงานเทศกาลดนตรีรับลมหนาวเทศกาลดนตรีในสวนเพชรปุระครั้งที่ 8 เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มเติมสีสันในยามค่ำคืนและถือเป็นการกระตุ้นการซื้อขายสินค้าของเมืองเพชรบูรณ์ดนตรีในสวนครั้งที่ 8 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16-20 ธันวาคม 2560 นี้ทุกค่ำคืนชมการแสดงดนตรีเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและพลาดไม่ได้กับศิลปินชื่อดังแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีโดยวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมพบกับประวิตรฟรีเบิร์ดวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมพบกับ Nat The Voice วันจันทร์ที่ 18 ธันวาคมพบกับวง The Angel และวง The Diamond วันอังคารที่ 19 ธันวาคมพบกับลุลาเจ้าหญิงแห่งบอสซาโนวาและค่ำคืนสุดท้ายวันพุธที่ 20 ธันวาคมพบกับปูจานลองไม้ชมฟรีทุกค่ำคืนตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปณสวนสาธารณะเพชรปุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าแฮนด์เมดสินค้าแฟชั่น gift shop สิ่งประดิษฐ์สวนสนุกสำหรับเด็กๆและการจำหน่ายอาหารนอกจากนี้ยังสามารถเข้าชมหอเกียรติยศเพชรปุระหอภูมิปัญญาและวิถีชาวบ้านในคราวเดียวกันทางนี้เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสบรรยากาศและสร้างสีสันในตัวเมืองเพชรบูรณ์กระตุ้นให้มีการซื้อขายสินค้าและเศรษฐกิจดีขึ้นรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว 14 จุดสุดประทับใจเที่ยวในเมืองเพชรบูรณ์อีกด้วย
สำหรับการจัดงาน ดนตรีในสวนนะครับของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองเพชรบูรณ์ของเรา และเป็นการสร้างบรรยากาศดีๆตอนท้ายปีนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งในการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ทั้งหมดอยู่3ประการ ประการแรกก็คือเป็นการเปิด หอเกียรติยศเพชรปุระซึ่งเป็น Hall of Fame ของเมืองเพชรบูรณ์ของเรานะครับซึ่งอาคารหลังนี้ก็เป็นหนึ่งใน 14 จุดสุดประทับใจเที่ยวในเมืองเพชรบูรณ์ของเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราได้ก่อสร้าง อาคารหอเกียรติยศ เพชรบุระของเราเรียบร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นตรงนี้ถือโอกาสนี้เป็นการเปิดหอเกียรติยศบุคคลสำคัญของเราหรือ Hall of Fame ของเราไปในตัวด้วย อันที่สองก็คือในเรื่องของการ ฉลองรางวัลกินนารีซึ่งถือว่าเป็นรางวัล Tourism Award ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้ว เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยได้ส่งประกวดในเรื่องของงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ พร้อมกับอีก3หน่วยงาน นั่นก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแล้วก็ไร่กำนันจุนนะครับแล้วก็เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งทั้ง3ที่เราได้รางวัลทั้งหมดเลยก็คือรางวัลกินรีประเภทดีเด่นนะครับสำหรับในครั้งนี้ก็เลยอยากจะถือโอกาสเนี้ยให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ถึงการได้รับรางวัลกินรีของเราด้วยเพราะว่าการได้รับรางวัลกินรีเนี่ยเป็นการการันตีว่าเมืองเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและเป็นเมืองที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเพราะนั้นในการนี้ก็เปิดให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึง รางวัลกินรีและได้รับชื่นชมรางวัลกินรีด้วยกัน และอันสุดท้ายก็คือการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนเนี่ยเป็นการจัดเพื่อตอบสนองความต้องการของหลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่ม วัยกำลังเรียนนะครับก็ถือว่าในครั้งนี้เรามีความหลากหลายของศิลปินที่มาแล้วก็บรรยากาศของการจัดงานปีนี้ก็เน้นเรื่องการส่งเสริมให้คนในพื้นที่ของเรา ได้ขายของตัวเองนะครับก็เน้นกับผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับเป็นหลักซึ่งทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับการตอบรับแล้วก็มีความ ตอบรับดีว่าการขายของก็ดีอะไรก็ดีมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ